ขนาดไหน เดี๋ยวนายกถามนิดนึงใครว่าพิษณุโลกของเราสะอาดไหมสะอาดปีนี้ปลายปีนี้ เราจะมี
ของ ผู้ จัดการอบรม ขอขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีเป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธาน เปิดการอบรมให้ความรู้พนักงานรักษาความสะอาด ตามโครงการถนนสวยเมืองสะอาดบ้านน่าอยู่ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบห้า ในครั้งนี้ ก็ยังต้องมีการพัฒนาการจัดการขยะให้สอดคล้องกับสภาพปัญหา และสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง การถนนสวยเมืองสะอาดบ้านน่าอยู่ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการพัฒนาประสิทธิภาพการจัดการ
รองนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก ท่านปลัดเทศบาลนครพิษณุโลก ท่านรองปลัดหัวหน้าส่วนการงานเทศบาลนครพิษณุโลก แล้วก็ พี่น้องพนักงานรักษาความสะอาด ทุกท่านนะคะ ผู้ พวกเราคงได้ฟังท่านปลัดได้รายงานแล้วว่า โครงการวันนี้เนี่ยคือโครงการอบรมพนักงานรักษาความสะอาด เทศบาลนครพิษณุโลก เทศบาลเราเรามีโครงการจะทำให้เมืองสวยงาม นะคะ รักษาสิ่งแวดล้อม แล้วก็รักษาถนนหนทางด้วย โลกกำหนดเป็นจังหวัดสะอาด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งในพื้นที่ต้องทำเรื่องของความสะอาดในบ้านเมืองไปด้วย ขณะนี้ผลของความที่พี่น้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของเรา ได้นำนโยบายของจังหวัด ได้นำนโยบายของผู้บริหารมาปฏิบัติในพื้นที่ของตัวเอง จังหวัดพิษณุโลกได้รับรางวัลในฐานะเป็นเมืองสะอาดภาคเหนือไปแล้วนะคะ ก็สองหกตารางกิโลเมตร มีถนนของเราเอง มีเรื่องราวของเราเอง ที่เทศบาลนครพิษณุโลกจะต้องทำเมืองของตัวเองให้สะอาดให้ได้ ก็อยู่ที่สำนักกองและพวกเราทุกคนที่จะนำนโยบายเนี่ยไปสู่การปฏิบัติให้เกิด ตามนโยบายของผู้บริหาร ตามนโยบายของเทศบาลนี้ เมืองของเราจะต้องสวยงามแล้วก็สะอาดด้วย ผู้ทำความสะอาดกับมือนั่นเอง ถ้าท่านไม่ทำ มันไม่มีทางที่จะสะอาดได้ นะคะ ก็ถือว่าพวกเราทุกคนเป็น ส่วนรากที่มีความสำคัญมากที่สุด ถ้านโยบายเมืองสะอาดมันต้องมีอะไรอีกหลายอย่าง ซึ่งวันนี้จะมีวิทยากรจากสำนักสาธารณสุขได้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีไหม จากอะไร จะรักษากันอย่างไร เป็นโรค ถุงลูกกอก
แฟ ชาโอวัลตินใส่นมด้วยเพิ่มสีสันใส่นมด้วยเอาภาพหนึ่งภาพสองครับภาพหนึ่งยกมือครับ อ่าไม่ยกเดี๋ยวมันเดินมาหาคุณแน่ <laughs> เดี๋ยวมันต้องเดินมาหาเราแน่ๆนะภาพหนึ่งไม่ยก ภาพสองครับ นี่โอ้โหภาพสองทั้งห้องนะครับมีพวกไม่ถูกหวยกับมงกุฎด้วยลงครับถ้าเรียกภาพสองคนไม่ดีครับออกแล้วทั้งห้องก็ไม่รู้จะอบรมไปทำไมเนี่ยเป็นคนไม่ดีด้วยแมวอ่าวออกทะเล ภาพอะไรเนี่ย ฮะ ภาพอะไรนะ เอาเอาให้เป็นเสียงเดียวสิลูกเราครับ เออภาพหนึ่งครับ ไม่ยกภาพหนึ่งนะอ้าวแน่มั่นใจเหรอว่าภาพสองเหรอ รีบยกแล้วรีบมาลงนะเดี๋ยวมันรู้แล้วเดินมาหานะเดี๋ยวมันจะมาถามว่ายกทำไม นะอ่ะขยับเลย อ๋ออันดับแรกเลยคือรถชนนะอ๋อต้องใส่เสื้อทอนแสงโอเค ผมทำงานก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะแต่เสี่ยงอันดับหนึ่งของผมนะ เสี่ยงว่าเดือนนี้เงินจะพอหรือเปล่าวะ ไม่เป็นกันเลยเหรอ มันจะถึงสิ้นเดือนแล้วว่าเงินเดือนที่ออกมาเนี่ยนะเสี่ยงเสี่ยงทุกเดือนนะ อ่า นะมีความเสี่ยงด้านกายภาพเคมีชีวภาพนะด้านกายศาสตร์การบาดเจ็บอุบัติเหตุแล้วก็ด้านจิตใจด้วยนะครับนะฮะที่มีความเสี่ยงจากการทำงานของท่านนะเพราะว่าอย่างที่ท่านนายกบอกเนาะท่านบอกการเก็บขนขยะนะครับกวาดพื้นถนนนะท่านต้องสัมผัสกับขยะตลอดเวลานะ ขยะติดเชื้อมีไหมบางทีก็มีมาขยะอันตรายมีมาไหมมันก็ใส่มาให้เราเนาะ